เฉลยความสัมพันธ์ดาราหนุ่มที่หอมแก้ม กัญจน์ ภักดีวิจิตร ตัวจริงไม่ใช่คนนี้ หลายคนคงรู้จักเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับกัญจน์ ภักดีวิจิตร เป็นลูกชายของฉลอง ภักดีวิจิตร ผู้กำกับภาพยนตร์ชาวไทย ซึ่งเป็นที่รู้จักและโดดเด่นจากละครเรื่องอังกอร์ นักปิ้งไก่ในตำนานค่ะ ล่าสุดทำเอาฮือฮาทั้งวงการบันเทิง เมื่อกัญจน์ ภักดีวิจิตรโพสต์รูปจูงมือหนุ่มปริศนา พร้อมระบุแคปชั่นว่าเพราะทุกการเดินทางล้วนมีเรื่องราวและความทรงจำซ่อนอยู่ ซึ่งงานนี้ก็ทำหลายๆคนลุ้นหนักมากว่าจะเปิดตัวแฟนหรือไม่แต่อย่างใด และไม่เพียงเท่านั้น เมื่อทางด้าน ติ๊กต็อก ของกัญจน์ ภักดีวิจิตรโพสต์คลิปกับดาราหนุ่ม เคกิติพัฒน์ทันใจ แถมมีช็อตหวานหอมแก้มกัน จนทำเอาหลายๆคนคิดว่าทั้งคู่จะเปิดตัวกันหรือไม่แต่อย่างใดค่ะ แต่งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าทางด้านผู้สื่อข่าวของเราได้สืบมาแล้ว เคกิติพัฒน์นั้นไม่ใช่ตัวจริง แต่ยังเป็นคนละคนกับในรูปที่ลงด้วย แต่คลิปหอมแก้มที่ลงนั้นคาดว่าทำขึ้นมาขำๆแกล้งกัน ส่วนตัวจริงนั้นคงต้องรอทางด้านกัญจน์ ภักดีวิจิตรเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ